สวัสดีครับผม มื้อนี้สองบ่าวพาพี่น้องมางานประจำปีของทางลำพูนเนาะ
มาเที่ยวนำสองบ่าวเด้อครับผมพู้นน่ะ
ครับผม
ไปบ่าวย่างไปข้างหน้าพู้น
งานโคม
งานโคมเนาะ โอ้ ป๊าด
ไปซื้อเขียนชื่อให้มาแขวน
อืม งามคักงามแน่
เด็กมหาลัยอ๋อเด็กมหาลัยเขาอยู่ไส
<laughs> วันนี้เอื้อยพามาเที่ยวครับผม
สวยไหม
งามคัก
อืมโคมเต็มเลย
งามค่ะ
เราไปซื้อโคมมาแขวนนำเพิ่นเขียนชื่อ
แม่นโอ้
เออ
หลายสีแรง
เพิ่นให้ซื้อ โคมแสนดวงเนี่ย
อืม
ชื่อเขา
พระเจดีย์หยังเอื้อย
หิริไอ้วัดเจดีย์หยังเกาะ วัดพระธาตุหิริปุญชัย
วัดพระธาตุหริภุญชัย โอ้ ทรง
งาม
วัดทางเหนือเนาะ งามแรง
งามแรง
โอ้ งามคักครับผม
อ๋อเพิ่นต้องถอดรองเท้าเข้าไปข้างใน
แม่น
ไปหาไหว้พระ
เป็นพระธาตุครับ
อืม
อืม งามแรงครับ
อันนี้มันเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
หิวข้าวเด้อ
หิวข้าวมากินข้าว
หิวเขาวเขาไปหาอันนี้ก็ถ้าค่อยกลับมา
<laughs> หิ
อืมเขามา
มึง
เออ
ซื้อนี่มาแขวน
ข้างหน้าผุดก็งามเด้ข้างหน้า
แม่น
แม่น
ข้างหน้า
ไปเบิ่งทางหน้าก็งาม
ไปเอื้อยหาซื้อแนวกิน สวัสดีครับ <laughs> ไปหาซื้อแนวกิน งามแรงเนาะ ต้องใส่ เดี๋ยวเราไปทางนอกพู้น ไปหาแนวกินก่อน <laughs> ย่างไปเรื่อยเรื่อยครับผม โอ้ สีเขียว สีฟ้า สีแดง สีม่วง สีชมพู โอ้ งามแรง นี่หม้องซื้อโคมครับผม คนหลายคักครับ ป๊าด สุดยอดครับผม หึ หึ อิหยังเกาะ
เออทางมันงามอ๋อเป็นทางไว้เลยโอ้ย
โอ้ ย พี่เล็ก บักงามหนึ่ง ป๊าด ครับผม เอาต้นมาพี่ ถ่ายรูป โอ้ งามแรง อืม งามแรงครับผม ไปย่างไปนี่
งาม
ย่างเข้ามานี่
อืมไม่มีหลายสี
แม่นโอ้เป็นทางเลยครับผม
สีขาวสีแดงสีเหลืองสีชมพูสีเขียวสีม่วงสีฟ้าสี โอ้
ไปไสเอื้อย
ย
ย่างไปก่อนเลย ป๊าด สวยงามมากครับ โอ้ย ผู้คน สวยงามจริง ๆ
งาม
หา หาซื้อแนวกินข้างหน้า <chuckles> หาซื้อแนวกินก่อน <chuckles> หิวข้าวจนตาลาย
ขอให้ในกินเขา
โอ้ งามเนาะ ป๊าด โอ้
ผมรวม
คนหลายคักครับผม
รวมกันเรือ
อืม โอ้ย เทศกาล ท่าเบิ่งลอยกระทงเด้อครับผม
โอ้ยพี่เล็กเด็ก
เอ้ย คน
มาก
หาซื้อแนวกิน แม่ บ่รู้คือกัน น่าจะลำ หึ หาซื้อแนวกินก่อน เอื้อยอยู่ไส
อืมข้างนอก
เออ อืม จ้ะ
อะไร
เป็นตาแซ่บอยู่นี่
อืมหนึ่งร้อยเอาไหม
หือ
เอาไหม
มันน้อยจังเลย
นั่นไงกุ้งดอง
มันน้อยจังเลย นิดเดียวเอง ยัง
เอาไหม
เอาอะไร อืม
อืม
<laughs> เอื้อยอยู่ไสล่ะ ฮะ
อืม
อะไรนะ
เนี่ยร้านหมีเนยเหรอเนี่ย
อ๋อ กินหมูกระทะบ่
เออลองกระทาหรือว่าจะจะซื้อ
จะกินหมูกระทะไหม
แล้วแต่
<laughs> แล้วแต่ อะ อู้ แออัด <laughs>
อย่าหยุดเดิน
คนหลายแรง
อย่าหยุดงานอย่าหยุด
เออนี่ไง
หือ
เดินก่อนเลย
เดี๋ยวแป๊บ
แป๊บนะลูกนะ
ครับ